สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต งาน ก่อสร้างบ้านใหม่พี่เดือนและคุณหนูนานะครับ มาถึงระบบไฟฟ้านะครับ นะครับ นี่ครับ เมื่อช่าง ทำการก่อและเทเอ็นเรียบร้อยแล้ว ช่างก็ รอให้ปูน เซตตัวแข็งตัวได้ในระดับหนึ่ง ก็ทำการเจาะนะครับ เจาะผนัง ที่ก่อนะครับ แล้วก็วาง ระบบท่อนะครับ โดยทำการปาด อิฐ นะครับ ปาดปูนนะครับ ที่ก่อ ฝังท่อลงไปนะครับ ตามจุดนะครับ ด้านนอกนี่ก็ นี่ครับ ด้านข้างด้านในห้องน้ำหน้าห้องน้ำนี่จะเป็น นะครับบล็อกบนนี้เป็น บล็อกเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เบเกอร์นะครับนี่ก็จะเป็น ด้านล่างตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กแบบจะเป็นปลั๊กแบบมีกาวนะครับ ดูด้านนี้ นะครับก็จะเป็น ติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ วางระบบท่อไว้อย่าง มีระเบียบนะครับ ลักษณะการนูน การฝังความลึก จะต้องให้พ้นผิว ปูนที่จะฉาบนะครับ โดยใช้ ไฟเบอร์ หรือลูกหมูเลยนะครับตัวเล็กนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ไฟนะครับ ปิดเปิดแบบระบบ สองทาง เปิดข้างนอกก็ได้นะครับแล้วก็เปิดข้างในห้อง มาดูนะครับ นี่คือระบบปลั๊กไฟนะครับความสูงจากพื้นนี่ประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็นท่อนั้นท่อขึ้นไปนั่นคือ จะมี กล่อง พี วี ซี ติดอีกนะครับ มาดู ด้านนี้นะครับ นี่ก็คือปลั๊ก นะครับด้านนอก ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้จะมีแอร์นะครับ อืมครับ ตรงนี้จะเป็น สวิตช์ไฟด้านนอก ทางเดินนะครับนี่ครับ ไฟหัวเสา และไฟด้านนอกนะครับ เรามาดูอีกห้องหนึ่งครับ นี่คือห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่ครับมาดูระบบไฟนะครับ ความสูงเนี่ยจะเป๊ะเลยนะครับสามสิบเซนติเมตร แต่ละตัว นี่ครับ งานฝังเรียบร้อยนะครับ นะครับตรงปลายท่อนั่นก็จะมี กล่องไฟนะครับบล็อก พี วี ซี นะครับใส่อย่าง เรียบร้อยไม่เห็นสายไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับจะเป็นระบบแบบสวิตช์สองทางนะครับเปิดภายในห้องนี้ได้ เปิดปิดได้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ นั่นคือคืออีกห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ก็คือจะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดภายในห้องนะครับภายในห้องนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับ มาดูด้านนอกนะครับ การวาง จุดวาง ตามแบบแผนผังเป๊ะเลยนะครับนั่นก็คือปลั๊กนะครับปลั๊กภายนอก หนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะครับ มาดูห้องด้านนี้นะครับ ห้องนอนอีกห้องนึง นี่ครับจะมีปลั๊กนะครับ ตามมุมห้อง แล้วก็จะมี สวิตช์ไฟแล้วก็ ปลั๊กด้านล่างอีกนะครับ ความสูงจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ระบบงานบริษัทนี้ เป็นระบบที่แน่นอนไม่มีพลาดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนึง นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงการวางท่อ พี วี ซี นะครับ นี่คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่คือการวางระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นระบบที่มีมาตรฐานนะครับ แม้กระทั่งความสูงความต่ำของปลั๊กนะครับต้องเท่ากันหมดเป๊ะๆเลยนะครับ ห้องทุกห้องนะครับจะมีปลั๊กทั้งหมดเลยนะครับ นี่อะไรก็มีปลั๊กนะครับ อันนี้คือห้อง อีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอนเล็ก จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นะครับ ส่วนระบบไฟด้านนอกก็ ช่างได้วางระบบ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น ไฟกิ่งนะครับไฟหัวเสาแล้วก็หน้า นี่ครับไฟหัวเสามีทุกต้นเลยนะครับ นะครับท่อเดินเรียบร้อยแล้ว เดินตามเสานะครับ ปาดฝัง ในระดับที่ฉาบปูนได้นะครับ นี่ครับทุกจุด อยู่ในมาตรฐานในระดับเดียวกันนะครับ ฝีมือมาตรฐานสุดยอดมากนะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างเดี่ยว Channel นะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดติดตาม ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ